สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งหนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ทางช่องของผมด้วยนะครับก็ เราก็ได้เสื้อมาแล้วนะครับ ที่ผมจะแจกนะครับ เป็นเสื้อของ ชี้ชัดข่าวนะครับมี2สีคืออันนี้คือสีดำนะครับ สีดำ1ตัว แล้วก็จะมี สีขาวอีกหนึ่งตัว นี่นะครับมันจะเป็นเสื้อสีขาวอย่างนี้ ตีตามีโลโก้ชี้ชัดข่าวนะครับผมจะแจกทุกเดือนเดือนละ2ตัวนะครับสำหรับผู้ที่ เป็น FC คอยกดติดตามนะครับผมจะสุ่มแจกให้ เรื่อยๆจะไม่มีการแจกซ้ำให้นะครับจะแจกให้ทุกคน ทยอยแจกให้จนครบทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ช่วยกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ วันนี้เราก็จะ มาคุยกันเรื่อง ชั้น 14 ครั้งหนึ่งซึ่งมันก็ยังมีพวก สลิ่ม บางพวกและบางตัวเนี่ย ที่ยัง สร้างกำลังใจให้กับพวกตัวเองและตัวเองว่าการที่ศาลไม่รับคำร้องของคุณ ชื่ออะไรอดีตสสอดีตพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย คือไม่รับคำร้องแต่ศาลจะไต่สวนเองเนี่ย ทำให้พวกสลิ่มบางตัวเนี่ยได้ออกไปพูดว่า ศาลให้โอกาสแล้ว ให้โอกาสคุณทักษิณมีเวลาได้หลบหนีออกนอกประเทศ ซึ่งมันเป็นคำพูดที่ตลกมาก เพราะว่า คดีชั้น 14 เนี่ย ก็เป็นอันว่าคงสิ้นสุดแล้วล่ะเพราะว่า ตาม กฎหมายนักกฎหมายของไทยเนี่ยระดับต้นๆเนี่ยก็ออกมาแล้วว่าจะไม่มีการสามารถ นำตัวคุณทักษิณไปลงโทษซ้ำในคดีเดียวกันได้ ซึ่งคุณทักษิณก็ได้รับโทษ เรียบร้อยแล้วซึ่ง ตอนนอนรักษาตัวอยู่ชั้น 14 เนี่ย ก็มี ทั้งตำรวจทั้งของ ทางเรือนจำเนี่ยมาเฝ้า ไว้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ให้ออกนอก ห้อง ที่รักษาตัวอยู่ซึ่งก็เหมือนโดนจำกัดสถานที่ไว้ก็เหมือนถูกจองจำไว้ แล้ว เป็นเวลาถึง 6 เดือน ฉะนั้นการที่ ศาลจะไต่สวนเองเนี่ยคือต้องการ ทั้งสภา แพทยสภาคือความเห็นของแพทย์ความเห็นของ อธิบดีเรือนจำก็อยากจะ ให้มายื่น เอกสาร ว่ามันเป็นเช่นไร ฉะนั้น คุณทักษิณก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไป มีปัญหากับคดีนี้อีก ซึ่งสลิ่มก็เป็นการปลอบใจพวกกันเองว่า ศาลให้โอกาสคุณทักษิณได้หนี ฉะนั้น อย่าไปฟัง คำมโนของพวกสลิ่มที่เสียใจผิดหวังรับความจริงไม่ได้ เลยต้องออกมาปลอบใจกันเอง ทาง FC ของคุณทักษิณก็สบายใจได้ครับคงไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นอีก ส่วนเรื่องที่สองเนี่ย มันเป็น ปัญหามากอยู่คือ เรื่องเศรษฐกิจ พวกสลิ่มที่ออกมาพูดทั้งด้อมส้มทั้งสลิ่มทั้ง สลิ่มเก่าสลิ่มใหม่เนี่ยออกมาตีข่าวโจมตีว่า พรรคเพื่อไทยนำโดยนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย บริหารประเทศไม่ดีผิดพลาดทำให้เศรษฐกิจ ของไทยเนี่ยตกต่ำ ซึ่งจริงๆแล้วเศรษฐกิจของไทยก็ไม่ใช่ได้แย่ถึงที่สุด คุณดูอย่าง ทั่วโลกณปัจจุบันนี้สิครับสหรัฐอเมริกา ติดลบนะครับแต่ไทยถือว่ายังพอไปได้อยู่เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็พยายามที่จะเอา โครงการ ต่างๆเนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ก็ยังโดน พวก ที่เป็นสลิ่มรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ย และกลุ่มคนที่ ไม่ชอบพรรคเพื่อไทย และกลุ่มที่ไม่ชอบคุณทักษิณก็ พยายามออกมาโจมตีทุกรูปแบบ ส่วน เรื่องนโยบายต่างๆที่เพื่อไทยเนี่ยได้คิดออกมาว่าจะมากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ก็โดนพรรคการเมืองฝ่ายค้าน หรือแม้แต่พวกม็อบพวกสลิ่มเนี่ยออกมาต่อต้านตลอดจะทำให้การ ดำเนินนโยบายเนี่ย ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นไปได้ด้วยความลำบาก ช้าอย่างเช่นแจกเงินหนี้ต้น 10,000 บาทเนี่ยจนทุกวันนี้ ทางพรรคเพื่อไทยก็ยังแจกกันไม่ครบทุกคน ซึ่งนโยบายของพรรคเพื่อไทยคราวที่แล้วเนี่ยคิดจะแจกพร้อมกันทั้งหมดทั่วประเทศ แต่ก็มาติดขัดเรื่อง ทั้ง แบงก์ชาติทั้ง ฝ่ายค้าน ทั้ง ประชาชนคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยออกมาต่อต้านทำให้การแจก เงินหมื่นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เนี่ยทำให้เกิดความล่าช้าและ ไปแบบ กระตุกกระตัก ตะกุกตะกุกตะตักนะผมก็ไม่เข้าใจคำนี้ก็คือทำให้ล่าช้าลง มันทำให้เศรษฐกิจ กระเตื้องได้เพียงนิดหน่อย ค่อยๆกระเตื้องเพราะว่ามันไม่ได้ตามเป้าที่ทางพรรคเพื่อไทย ทำไว้คือแจกพร้อมกันทั่วโดยใช้เงินระบบดิจิตอล ฉะนั้นก็ ทำให้เศรษฐกิจ มันก็จะไม่โดดข้ามแล้วก็ค่อยๆกระเตื้องไปก็ขอให้ประชาชนทนรอ และส่วนเรื่อง ที่ การกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการอื่นๆอย่างเช่นEntertainment Complex เนี่ย ก็ยังโดนขัดขวางโดยกลุ่มที่ไม่หวังดีและกลุ่มที่ หน้าเดิมๆไม่ต้องการให้ พรรคเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรเนี่ยมีผลงานโดดเด่น ซึ่งการสร้าง หรือการอนุมัติ โครงการ Entertainment เนี่ย มันจะเป็นโครงการที่ ใหญ่โตมโหฬารและเป็น รายได้เข้าประเทศจำนวนมหาศาลมันก็จะเป็นผลงานให้กับพรรคเพื่อไทย และตระกูลชินวัตร ทำให้ สลิ่มรุ่นเก่า หรือสลิ่มเฟส 1เฟส 2หรืออะไรก็ตามเถอะ คนที่ไม่ชอบคุณทักษิณไม่ชอบพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาคัดค้านโดยที่ไม่มีเหตุผล ใช้เหตุผลที่ ไม่น่าจะ ยังไงดีอะพูดยังไงคือเหตุผล ไม่พอ ไม่สมควรที่จะ เอามาเป็นเหตุผลได้ ฉะนั้นการที่ ทำ Entertainment เนี่ย ที่จะมี ประมาณ3แห่งในประเทศไทยซึ่งตอนนั้นเคยมีคิดว่าจะมี4แห่ง แต่ตอนนี้คงจะต้องประมาณ3แห่งอย่างเช่นมีที่ภูเก็ต มีที่เชียงใหม่แล้วก็มีที่กรุงเทพ ซึ่งจะทำให้มีเม็ดเงินจากต่างประเทศเนี่ย เข้ามาจำนวนมหาศาลซึ่งแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยใช้เม็ดเงินถึงเป็นแสนล้าน มันจะทำให้มีเม็ดเงินใหม่ๆเข้ามาลงทุนในประเทศไทยและทำให้เศรษฐกิจและการใช้จ่ายของประเทศเนี่ยดีขึ้น และ บางคนที่ออกมาคัดค้านเนี่ย ใช้เหตุผลไม่สมควรอย่างเช่นทำไมเราถึงจะต้องมี entertainment คือหนึ่ง เราจะได้เม็ดเงิน ใหม่ๆจากต่างชาติเนี่ย หลายแสนล้านบาทเข้ามาลงทุน ส่วนที่2ก็ จะทำให้มีการจ้างงานคนในประเทศ เป็นจำนวนมากหลายหมื่นตำแหน่งซึ่งจะทำให้ คนที่ว่างงานเนี่ย มีจำนวนลดน้อยลง ส่วน3จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่สำหรับคนไทยและคนต่างชาติ ที่จะมาท่องเที่ยวในเมืองไทยและคนไทยก็ยังสามารถได้พบ เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆอย่างเช่นคุณดูประเทศจีนเป็นต้นเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขามีกำแพงเมืองจีนมี แต่ละที่แต่ละที่เนี่ย มันก็นานมาแล้วแต่ทำไมจีน ถึงได้สร้างสิ่ง มหัศจรรย์ในประเทศของตัวเองหลายอย่าง ซึ่งก็ลองไป search ดูใน อินเทอร์เน็ตดูความสิ่งมหัศจรรย์ในประเทศจีนเนี่ยที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองเนี่ยอย่างรถไฟผ่านตึกเนี่ย รถ สะพานข้าม หุบเขาอย่างเงี้ยซึ่งเราไปดูเนี่ยมันจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศของเขา ไทยก็เช่นกัน ซึ่งหลายประเทศก็มีอยู่แล้วว่า entertainment เนี่ยเขามีอยู่แล้ว ก็สามารถดึงเม็ดเงินจากต่างชาติและ นักลงทุน ได้มากมายไทยจึง อยากจะทำโครงการนี้เนี่ยเพื่อจะได้เม็ดเงินใหม่ๆมาพัฒนาประเทศและเป็น ภาษีให้กับ ประเทศไทย ฉะนั้นการที่ พวกที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยออกมาพูดแต่เรื่อง คาสิโนจะมอมเมา คือ ที่คุณพูดมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย กับที่ว่าคาสิโนที่มีส่วนแค่ 10% ใน entertainment เนี่ย จะสามารถมามอมเมาประชาชนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ คือการที่คนไทยเนี่ยจะเข้าไปเล่นในคาสิโนที่มีเพียงน้อยนิดใน entertainment เนี่ย คุณจะต้องมีเงินในบัญชี หมุนเวียนถึง50ล้านบาท และแถมการจะเข้าไปเล่นคุณจะต้องเสียค่าเข้าอีก 5,000 บาท ซึ่งผมมองดูแล้วว่า มันจะมีคนไทยเนี่ยจำนวนน้อยนิดมากที่จะมี เงินในบัญชีมากมายถึงขนาดนั้น ซึ่งต่อให้คนที่มีบัญชีมากมาย ในบัญชี ขนาดนั้นเนี่ย ก็ ไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจะเข้าไปเล่นการพนันเสมอไป ฉะนั้นการที่คุณมาแอบอ้างว่าจะทำให้คนเนี่ย ติดการพนันมอมเมาประชาชนผมถามคุณ ไอ้พวกที่ออกมาประท้วงปัญญาอ่อนเนี่ยผมอยากจะรู้ว่า จะมอมเมาประชาชนส่วนไหนของประเทศ ใครล่ะที่จะโดนมอมเมา แม้แต่พวกคุณเองที่ออกมาประท้วงทั้งกลุ่มก้อนของคุณเนี่ยมีคนไหนเนี่ยที่สามารถเข้าไปเล่นใน entertainment ได้ที่เข้าไปเล่นในคาสิโนที่มีแค่ 10% ใน entertainment ผมอยากจะรู้นักว่ามันจะมอมเมาส่วนไหนของประเทศมอมเมาส่วนไหนของประชาชนในประเทศไทย ฉะนั้นการที่คุณจะมาอ้างนู่นอ้างเนี่ย ช่วยกรุณา มองถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติ รายได้ที่ประเทศชาติเหลือเพียงน้อยนิดที่จะนำที่จะหาได้เพื่อมาพัฒนาประเทศและใช้หนี้ ที่รัฐบาลก่อนๆได้กู้หนี้ยืมสินมาจำนวนหลายล้านล้านบาท หรือว่าพวกคุณเนี่ย ไม่ได้เห็นแก่ ความเป็นอยู่ ของประชาชนในประเทศหรือแม้แต่ ความเข้มแข็งของรัฐบาล คุณอยากจะให้เป็นไปเหมือนเมื่อยุคก่อนๆเนี่ยที่รัฐบาลเนี่ย ไม่สามารถเก็บภาษี เพื่อมาเป็น งบประมาณ ภายในประเทศได้ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งก็นานมาแล้วก็ เคยมีถึงกับ ไม่มีเงินจะจ่ายค่าราชการทั้งตำรวจทหารทั้งข้าราชการ ทั่วไป รัฐบาลไม่มีเม็ดเงินที่จะจ่าย เงินเดือนให้ ต้องรอ2 เดือน3 เดือนจ่ายครั้งบางทีถึง6 เดือนจ่ายครั้งก็มีคุณอยากให้ประเทศกลับย้อนกลับเข้าไปแบบนั้นเหรอ ที่รัฐบาล ไม่มีเงินที่จะจ่ายเงินเดือนให้ ฉะนั้นคนกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยที่ออกมาประท้วงแบบไร้สาระเหตุผลที่ไม่สมควรเนี่ย จงมองเห็นแก่ประโยชน์ของชาติเถอะว่า Entertainment Complex ครบวงจรของเราเนี่ยมันจะสามารถสร้างเม็ดเงินมหาศาลและสามารถ เป็น ที่ให้คนมีงานทำ จำนวนมหาศาลเหมือนกัน อย่างเช่นแต่ละอย่างเนี่ยใน Entertainment เนี่ยจะมีฮอลล์ใหญ่ๆที่สำหรับแสดงคอนเสิร์ต ดังๆระดับโลกเนี่ย ก็ต้องใช้จำนวนคนที่ทำงาน มากมายแม้แต่สวนสนุก ก็ต้องใช้ จำนวนคนที่ทำงานมากมาย โรงแรมระดับหรูก็ต้องใช้จำนวนคนทำงานมากมาย หรือแม้แต่ร้านอาหาร ที่จะเป็นระดับ5ดาว ที่จะมาสร้างอยู่ในนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้จำนวนคน ทำงาน หรือแม้แต่จะเป็นที่ประชุม สำหรับ งานใหญ่ๆหรือแม้แต่จะเป็น สนาม ฟุตบอลในร่มเล็ก หลายสนามอยู่ในนั้นเนี่ย หรือแม้แต่ที่คุณพูดกันเนี่ยจะมี คาสิโนเนี่ยอยู่ในนั้นเพียง 10% เนี่ยก็จะต้องจ้าง คนที่ทำงาน ในประเทศไทยจำนวนมากเหมือนกัน ฉะนั้นการที่คุณออกมาคัดค้านช่วยกรุณาตรึกตรองไตร่ตรองและใช้สมองคิดนิดนึงว่ามันเป็นประโยชน์กับประเทศมากแค่ไหน ที่ จะทำให้ประเทศเนี่ยมีเม็ดเงินมหาศาลที่จะมาพัฒนาและบริหารประเทศ และจะต้องมาเป็นเงินเพื่อจะ คอยจุนเจือเป็นสวัสดิการให้กับประชาชนทุกคนซึ่งทุกปีทุกปีเนี่ย จะต้องมีเงิน จ่ายมากขึ้นมากขึ้นทุกปี อย่างคนที่ทำงานข้าราชการเกษียณก็จะได้บำเหน็จบำนาญมันก็จะมีคนเข้าใหม่ก็มีแต่การเพิ่มยอดเงินที่จะต้องจ่ายตลอดเวลทุกปีทุกปีเนี่ย รัฐบาล มัวแต่มานั่ง เศรษฐกิจในประเทศเนี่ยมันไม่พอเพราะเศรษฐกิจในประเทศเนี่ย มันก็เท่าเดิมไม่มีอะไรมากขึ้น ก็เหลือแต่ที่การท่องเที่ยวที่จะมีได้เม็ดเงินมากขึ้นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากขึ้นฉะนั้นเราก็หวังทางด้านอื่นอย่าง entertainment เนี่ยหรือแม้แต่โครงการต่างๆที่รัฐบาลเพื่อไทยได้คิดเอาไว้เนี่ย มันจะสร้างเม็ดเงินมหาศาลเม็ดเงินใหม่ๆที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ย มีเงินมาบริหารประเทศ ก็หวังว่า พวกที่คิดจะออกมาต่อต้านหรืออะไรเนี่ย จงตรึกตรองและ เห็นแก่ประเทศ อย่าไปเชื่อฟังไอ้กลุ่ม บางกลุ่มที่ออกมาเป็นแกนนำ พูดว่า ไม่ดีจะมอมเมาเราอย่าไปฟังเพราะพวกนี้เป็นกลุ่มที่ อยากมีอำนาจโดยที่ไม่ต้องลงเลือกตั้งอยากได้อำนาจแบบ ส้มหล่น ก็ พวกนี้มักจะไม่หวังดีกับประเทศอยู่แล้ว ก็จงคนที่จะออกมาร่วมต่อต้านเนี่ยจงคิดไตร่ตรองให้ดี จงเห็นแก่ประเทศอย่าเห็นแก่การเกลียดชังหรือ เรื่องส่วนตัว เราต้องช่วยเหลือประเทศชาติของเราก่อนส่วนเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังก็หวังว่า คนที่ไม่เห็นด้วย จะได้คิดได้ และกลับมาหันกลับมาสนับสนุน โครงการ Entertainment Complex ครบวงจรนะครับ ก็ คง มีเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณครับ แล้วผมจะสุ่มเรื่องเสื้อผมจะสุ่มแจก ผู้ที่ติดตาม ทุกๆคนไปเรื่อยๆนะครับว่าจะค่อยๆแจกไปนะครับว่าจนกว่าจะครบทุกคนนะครับนี่นะครับคือสีขาวแต่ผม จะให้ โดยที่ แต่ละคนแต่ละคนสีเราจะให้สีขาวตัวสีดำตัวทุกเดือนนะครับก็ คงเลือกสีไม่ได้นะครับผมจะให้ถ้าส่วนมากผมจะให้ผู้หญิงเป็นสีขาวถ้าผู้ชายก็จะเป็นสีดำนะครับก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับ